กูรูเศรษฐศาสตร์เมืองไทยบอกว่าเนี่ย ประเทศไทยเศรษฐกิจที่ไม่เดินซบเซาเป็นซอมบี้ก็เพราะ3กับดักแรงกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยน้ำด่างอิชิตันหอมอร่อยดื่มดีทุกวัน กูรูเศรษฐศาสตร์เมืองไทยบอกว่าเนี่ย ประเทศไทยเศรษฐกิจที่ไม่เดินซบเซาเป็นซอมบี้ก็เพราะ3กับดักแรงกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับเรื่องนี้ครับศาสตราจารย์ดร.อธิพัฒน์มุทิตาเจริญนะครับแกก็เป็นนักวิชาการสอนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็พูดถึงสิ่งที่เอ๊ะทำไมเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันซึมจริงมันไม่ดีจริงมันแย่มาหลายปีนะครับและทุกคนก็มักจะพูดติดตลกในวงการกันว่าตกลงเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับเผาจริงเผาหลอกเผาซ้ำเผาลวงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ อาจารย์คนนี้แกบอกเลยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยไม่ใช่แค่ตกหล่ม เมื่อเราขับรถไปบนถนนลูกรังแล้วมันอาจจะมีหลุมมีบ่อมีราบรื่นอะไรก็แล้วแต่แกบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้ตกหล่มเป็นครั้งเป็นคราวนะฮะแต่ว่ามันเป็นกับดักเชิงโครงสร้าง ฝังลึกมากโอ้โห จริงๆถ้าหลายคนที่ติดตามเรื่องเศรษฐศาสตร์หรือว่าเศรษฐกิจจะรู้ดีว่านักเศรษฐศาสตร์เขามันจะพูดว่าปัญหาเศรษฐกิจประเทศไทยคือปัญหาเชิงโครงสร้าง ทีนี้ถ้าพูดให้ชาวบ้านชาวช่องเข้าใจมากยิ่งขึ้นโครงสร้างคืออะไรฮะไล่ไปตั้งแต่การศึกษาความสามารถของมนุษย์แรงงานแล้วไปยึดกับเรื่องส่งออกมากเกินแล้วไปพึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวมากไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะไอ้พวกนี้นะครับคือโครงสร้างเท่านั้นเลยนะครับทีนี้กับดักเชิงโครงสร้างที่นักเศรษฐศาสตร์กูรูท่านนี้เขาบอกว่าที่เราตอนนี้กำลังถูกฝังในกับดักลึกด้วยนะไม่ใช่กับดักตื้นด้วยนะฮะ3ขั้นด้วยกันนะกับดักแรกคืออะไรรู้ไหมฮะกับดักมาตรการระยะสั้น เดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องมองกันสั้นๆเล่นสั้นๆไม่เอายาวๆกระตุ้นกันแบบ short term นะครับเพื่อหวังผลในศึกในเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ได้เป็นผลประโยชน์ต่อประเทศในภาพรวมแต่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวส่วนตนส่วนพ้องอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราเรียกว่ากับดักมาตรการระยะสั้นของมุมมองของอาจารย์ท่านนี้นะครับถามว่าไอ้มาตรการระยะสั้นที่แกมองเนี่ยคืออะไรฮะและเป็นกับดักลึกด้วยนะฮะที่ลึกเพราะอะไรถึงมันจะสั้นแต่ลึกเพราะว่าเราใช้บ่อยนะครับคือหนึ่งแจกเงินแต่ไม่ได้สร้างทักษะให้กับความชำนาญในการทำงานเห็นไหมฮะก็คืออะไรฮะแจกแคชเงินโอนเงินจะเป็นแบบดั้งเดิมจับต้องได้หรือดิจิตอลอะไรก็ว่าไปนะครับคือหนึ่งแจกเงินแต่ไม่สร้างทักษะนะฮะสองล้างหนี้แต่บ่อนทำลายวินัยการเงินก็คือตอนนี้เราเกิดสภาวะอะไรฮะหนี้ครัวเรือนหนี้บัตรเครดิตหนี้เสียสารพัดหนี้สุดท้ายก็ต้องเกิดแรงกดดันทั้งระบบว่าต้องไปล้างหนี้โดยการที่ทำให้เกิดภาษาอังกฤษเขาเรียกอย่างนี้นะฮะ moral hazard moral hazard นะครับก็คือการเสียวินัยทางการเงินจากความคิดที่แปลกๆนะฮะนั่นแหละครับคือล้างหนี้แต่บ่อนทำลายวินัยการเงินไอ้ตัวต่อไปนี่นะฮะกระตุ้นร้านค้าแต่ดันไม่เอาร้านค้าเข้าระบบ เพราะร้านค้ากลัวจะเสียภาษีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะคือใช้แรงกระตุ้น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปยังร้านค้าที่สามารถจะมีตัวเลขเศรษฐกิจขึ้นได้แต่ไม่เอารายจ่ายมาเข้าเป็นภาษีเข้าสู่ระบบแล้วมันจะมีเงินพอเลยครับถ้ามองกันตรงๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นกระตุ้นร้านค้าแต่ไม่ดึงเข้าระบบนโยบายลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จทางการเมืองเพราะฉะนั้นมันกำลังจะอิงไปเรื่องของการเมืองพอสมควรนะฮะในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับแกก็เลยบอกว่าตอนนี้สังคมไทยเนี่ยเสพติดกับการกระตุ้นระยะสั้นประเภทคนละครึ่งลดหย่อนแบบช็อปดีมีคืนนะฮะไอ้พวกนี้กลายเป็นของขวัญปีใหม่ที่คนคาดหวังซึ่งแกก็มองกลับไปไงครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาทำกระตุ้นเศรษฐกิจคือวงเวียนเดิมเงินภาษีของคนที่เข้าข่ายต้องเสียภาษี ถ้าจะมองไปตรงๆก็หมายว่าคนเสียภาษี ไปกระตุ้นคนที่อยู่นอกระบบไม่ต้องเสียภาษีอันนั้นหมายถึงฝั่งร้านค้า เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือกับดักแรกที่บอกว่ากับดักมาตรการระยะสั้นมาดูตัวต่อไปนะครับกับดักโอกาสโอ้เรื่องใหญ่เลยนะฮะแทนที่จะได้โอกาสโอกาสกลับตกดำดิ่งลงไปเนี่ยฮะกับดักโอกาสเนี่ยนะครับงานวิจัยของทางด้านอาจารย์อธิพัฒน์มุทิตาเจริญนี่นะฮะแกบอกว่ากับดักโอกาสตอนเนี้ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะฮะ คนอยู่ข้างหลังถูกทิ้งไม่เพียบเลยนะฮะคือความเหลื่อมล้ำเนี่ยสูงติดอันดับโลกแกบอกว่าคนจนมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ยกฐานะสถานะกำลังซื้อตัวเองขึ้นเป็นคนชนชั้นกลางหมายถึงคนไทยนะฮะต่อมาฮะในขณะที่กลุ่มบนสุดประเภทรวยสุดจ๋าเลย 5% ของ 68 ล้านคนเนี่ยนะครับ ก็อยู่กลุ่มเดิมความรวยไม่มีเปลี่ยนความรวยไม่ได้ส่งผ่านไม่มีคนรวยหน้าใหม่ขึ้นไปเซาะกระแทกไปติดทำเนียบของเขาด้วยกลายเป็นคนกลุ่มเดิมๆที่กลุ่มความรวยของประเทศไทยอยู่ 5% อันดับท็อปต้นๆนะครับต่อมาครับ ช่องว่างยิ่งถี่ยิ่งห่างยิ่งไกลนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานหญิงและแรงงานนอกระบบเกิดอะไรฮะช่องว่างระหว่างการจ้างงานเกิดขึ้นเพราะตรงนี้คือกับดักโอกาสโอกาสที่คนไทยไม่สามารถที่จะตีตื้นตัวเองขึ้นไปเป็นระดับร่ำรวยกันได้หรือหลุดออกพ้นจากเรื่องของภาระหนี้สินได้หรือแม้แต่ช่องว่างความถี่ในการหางานก็เกิดขึ้นด้วยนะครับกับดักตัวต่อไปกับดักการคลังอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้พวกนโยบายภาษีนะกู้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะกับดักการคลังนี่เขาบอกว่าแจกวันนี้เท่ากับภาระพรุ่งนี้โอ้สมการใหม่เลยนะครับ แจกวันนี้เท่ากับภาระพรุ่งนี้หมายความว่าอะไรครับทุกมาตรการที่มากระตุ้นเศรษฐกิจเช่นแจกนู่นแจกนั่นเติมนั่นเติมนี่ มันคือการกู้ยืมเงินที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างโดยปริยายเพราะรัฐก็ต้องไปกู้เงินออกทั้งเครื่องมือพันธบัตรอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับงั้นสมการนี้เลยเท่ากับแจกวันนี้เท่ากับภาระพรุ่งนี้นะฮะคนชนชั้นกลางจะเป็นกลุ่มที่รับภาระมากที่สุดโดยการผ่านภาษีในอนาคตเพราะคนชนชั้นกลางนอกจากจะแบกครอบครัวอยู่แล้วยังต้องแบกประเทศชาติยังต้องแบกภาระทางการคลังให้กับรัฐอีกต่างหากนะครับต่อมาครับตอนนี้สัดส่วนดอกเบี้ยที่รัฐต้องจ่ายนะรู้ไหมครับเท่าไหร่ 11% ของรายได้ภาษีสุทธิ คิดดูสิครับรายได้มาเท่าไหร่แบกภาระอัตราภาษีสูงแบกส่วนต่อเขาเรียกว่าสัดส่วนดอกเบี้ยที่รัฐต้องจ่ายสูงถึง 11% โทษนะฮะมันเกิน2หลักแล้วนะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยในอนาคตเราก็จะไม่เหลือเงินสำหรับเลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่คนสูงวัยกันเลยนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับและปีนี้ปรากฏว่าไอ้สัดส่วนดอกเบี้ยที่รัฐต้องจ่ายไม่ใช่ 11% ด้วยปีนี้นะ2569 จะขึ้นไปเป็น 12% โอ้โห นะฮะสูงทีเดียวเลยนะครับนี่แหละครับถึงได้บอกว่าทั้งหมดเนี่ย มันเลยกลายเป็น3กับดักลึกในมุมมองของศาสตราจารย์ดร.อธิพัฒน์มุทิตาเจริญของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ใครไม่รู้จะไปช่วยถมกับดักนี้จะทำให้ประเทศไทยนั้นกลับขึ้นมาได้ขึ้นมาก็ต้องเดี๋ยวลองดูกันนะครับ